สวัสดีคะ่ะทุกคน <c oughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปกลับมาพบกันนี้แล้วคะ่ะหลังจากที่หายนะาะตาไปโดนพี่น้องกลับมาจากกูนแล้วค่ะกลับมาจากกูนแล้วคนของกลับมาเบิร์ดแล้วเบิร์ดช่วงซัมเมอร์แล้วจะมืดหนาห่อนแล้วจะเขานานหนาวแล้วเนี่กลับมาพี่น้องเอ้ยเสียงติดโควิดอีกคนอยู่กุน <c oughs> คนอยู่แคมปิ่งกูนเป็นโควิดคนหนึ่งเจ้าของแคมปิ่งเขาก็เลยโทรมาให้ไปตรวจโควิดมาสั้น ตั้งแต่โลกตั้งแต่โลกระบาดมะมีมาเนี่ยตรวจโควิดสีรอบแล้วอยู่เมืองไทยสองอยู่นเวสองค่ะแล้วก็อ่าพ่อฉีดพ่อและพ่อได้ฉีดวัคซีนมันบอเสียงติดโควิดสองรอบแล้วพี่น้องมามากินก๋วยเตี๋ยวกันเ <c oughs> มื่อนี้ก็เพึ่งไปตรวจโควิดมาค่ะไปตรวจไปไปตรวจสองรอบเลยที่เดียวตรวจแบบเร่งด่วนเร่งด่วนที่ว่าเขาเขาตรวจแบบเหมือนแนวตรวจค้นทงนะ เออเหมือนเหมือนเหมือนแนวตรวจค้นทองว่าทองบอน,อน,น่ะนะตรวจไอ้รอบหนึ่งแล้วก็อีกอีกรอบอีกรอบหนึ่งก็อ่าทรงตรวจรอผลประมาณหนึ่งวันถึงสองวันค่ะมากินกระเตี๋ยวกันพี่นองง้องต้งง่ายๆบ่มีผักอย่างเลยมแต่เส้นแล้วก็ต้มเป็นน้ำซุปไก่อันนี้น้ำสมแต่หักปะพว <c oughs> กน้ำสมข่อยอะเมื่อเสานี่ทอดไก่สามีกินพี่น้อง ว่าจะทอดเป็นไก่แบบว่าไก่เคเอฟซีบางออกมาเป็น่นอย่างดียเนี่ยมีกุ้งชุบแป้งทอดน้ำมนดีฝนตกค่ะมาว่าอากาศด,ดีดี้เตียว ต้องใส่น้ำปลาเลยเพราะว่าเครื่องปรุงก๋วยเตี๋วมันเค็มยู่แล้ะแล้วหนูก็ใส่เกลือต้องไปอีกอันนี้เป็นเส้นเส้นสดเป็นเส้นแบบคล้ายๆคล้ายๆเส้นจังนะคล้ายๆเส้นเอียงวะคล้ายๆเส้นผัดไทยน่ะพี่น,อน้องชื่อมะพิษ ก่ใส่ผงก๋วยเตี๋ยน้ำตกน่นเนี่ยแต่มาใส่ไก่เพราะว่าไก่มันเหลืออยู่ไก่เหลืออันนี้เมนูแบบว่าของของเหลือเลยไก่เหลือไก่เหลือไก่เหลือสองน่องเหลือมาจากกุนไก่เหลือสองน่องแล้วก็เส้นเส้นันเส้นอันนี้ก็เหลือเหลือจากกุนคือกันส่วนแค่รทนี่ปลูกเองไม่ใช่นั้แหละผักบวมื ออกไปสายบ่ได้เพราะว่าต้องกักตัวอีกต้องกักตัวพี่น้องจนกว่าผลสิออกไปตรวจตรวจเละรอบแรกแบบเล็งด้วนนั่นผลลบค่ะบม่มีแต่ก่อรอรอรอ,รอตรวจแบบรอรอบผลตรวจแบบชงตรวจเบึง เลือกฮอนไปกุนปีปีปีนี้ได้ได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ยุกนะผลไม้ป้าล้วก่อนแล้วก็เฮ็ดเก็บกับมูยุกยุกอ่ะยุกคุณยุกแคมปิ้งมวนมวนอยากใหญ่ไปยุกผลยุกมูไหลาย

ai quê đó Xin mất nôm không? กินแ mm hmm. ล้วเราจะไปขัวพริก ถัวพริกขัวหอมเ็ดพริกรเผา,บบา,าดเดี๋ยวล่อไล่สามีออกจากบ้านเราอยู่บ่ไใดดอกขัวพริกขัวพริกแห้งจับ บประค่ามาทักทายพี่พิมพื่อนเชื like ่อบริษคลิปดนอาทิตย์กว่ากลับกลับมากลับมาบ้านแล้วน่าจะได้เห็ุคลิปสุมือแล้วค่ะเพราะว่าดูกุนมันบ่อยมีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะยู่นี่ใส่ใส่ไวไฟบ้าน ะยังกระพอกันคลิปหนาจ้า